สวัสดีครับ ผมนาย Harit Ramsiri จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ วิศวกรรมเครื่องกลครับ การใช้งานดิจิทัลอินพุตและดิจิทัลเอาต์พุตนะครับผม milli millis คือฟังก์ชันสำหรับนับเวลาในหน่วยมิลลิวินาที โดยจะนับตั้งแต่บอร์ดเริ่มทำงานจนกว่าจำนวนนับจะเกิดการ overflow แล้วกลับไปเริ่มนับที่ศูนย์ใหม่อีกครั้ง หลังจากเวลาประมาณ ห้าสิบ วัน ตัวอย่างของกระบวนการที่สามารถนำฟังก์ชัน millis มาใช้ได้คือการกำหนดให้หลอด แอล อี ดี ดวงแรกกระพริบทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที และดวงที่สองกระพริบทุก ทุกๆ ศูนย์จุดสาม วินาที switch debouncing นะครับ ก็คือปัญหาของเวลาที่สวิตช์เนี่ยใช้ในการติดต่อไฟในวงจรจะไม่คงที่ทำให้ไฟติดได้ไม่ราบรื่นเท่าที่ควร เกิดมาจากการสัมผัสตัวนำไฟฟ้าที่ใช้เวลาไม่ถึงมิลลิวินาทีของสวิตช์และวงจรทำให้เกิดการติดดับและเกิดการ delay ในสวิตช์ วิธีการแก้ปัญหาก็คือใส่ตัวเก็บประจุชนิดเซรามิกเข้าไปในวงจรนะครับ ส่วนที่เป็น Input นะก็คือแป้นพิมพ์ของคอมที่เชื่อมกับพอร์ต ยู เอส บี ในตัวบอร์ด adruino นะครับผม แล้วก็ Micro Switch นะครับ จะเชื่อมต่อกับส่วน Input Output นะครับ ส่วนที่เป็น Output ก็คือ แอล อี ดี ซึ่งจะเชื่อมต่อกับ Input Output เหมือนกับ Micro Switch นะครับผม ความต้านทานทั้งสามเนี่ยที่ผมจะใช้ในบอร์ด adruino เนี่ยมีไว้เพื่อลดกระแสไฟที่เข้าไปใน แอล อี ดี แล้วก็ออกจากตัวบอร์ด adruino นะครับ สามารถคำนวณค่าความต้านทานได้ โดยการเอาแรงดันที่ใช้เนี่ยลบกับแรงดัน แอล อี ดี ที่ แอล อี ดี รับได้คือ สาม โวลต์ และรับกระแสไฟได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง แอมแปร์ ซึ่งถ้าเกิดเราคำนวณแล้วเราจะได้แรงดันที่รับได้คือ สอง โวลต์ จากนั้นเราจะเอา สอง โวลต์เนี่ยไปคำนวณหาความต้านทาน R เท่ากับ E ส่วน I นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย โอห์ม การต่อสวิตช์นะเป็นการต่อแบบ pull up ครับ เพราะว่าการเพราะว่าสวิตช์ของเราเนี่ยจะใช้สวิตช์ เอส หนึ่ง และ เอส สอง เนี่ยไว้ใกล้ๆ ไว้ต่อไว้ที่ ground เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นการนำเสนอการทำรหัสมอร์สด้วย แอล อี ดี นะครับผมจากบอร์ด adruino อันนี้จะเป็นรหัสนิสิตสามตัวท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นรหัสสามตัวท้ายของบัตรประชาชนนะครับ